เด็กๆเล่นเกม เด็กเล่นเกม เด็กโต ครับปีไหน
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งนะโอเคแล้วตะกี้ดูดูเรื่องเด็กนั่งสมาธิแล้วคิดยังไงเรื่องถอดจิตคิดว่าไงเด็ก
คิด
คิดว่าเขาเห็นจริงนะ
ถอดจิต ผมผมคิดว่าเขาจินตนาการแบบ
คิดไปเอง
แบบว่าคิดไปเอง
นะ
หรือแบบฝัน
นะ คิดไปเอง
ครับ
หรืออ่าแต่เองก็อยากลอง
ครับ
แล้วถ้าถ้าเองทำได้ทำได้เองถ้าเองถอดจิตได้เองเองอยากไปไหน
จะไป เห็นดวงดาวอื่นๆครับ
อ๋อไปเที่ยวต่างดาว โอเคเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ดวงอาทิตย์เลยไหม ไล่สุริยะจักรวาลเลยนะ โอเคนะเดี๋ยวลองลองดูเองทำได้ไหมนี่เพื่อนเพื่อนเองใช่ป่ะเพื่อนเพื่อนเองส่งเองเป็นเป็นหนูทดลองใช่ป่ะ
อันนั้น ใช่ครับ
ฮะใช่ป่ะ
โอ้เริ่มไม่อยากเอาแล้ว
ไอ้อ้วนเป็นหนูทดลองนะไอ้หนูก็อยากลองไอ้นี่คนหนึ่ง
อ้าวผม
อันนี้ตกลงสองคนรอบนี้เองชื่ออะไร
ชื่อมาครับ
มาร์ค
ครับผม
ใช่ป่ะตะกี้ดูคลิปแล้วคิดว่าไง
ครับ ก็ จินตนาการนะเหมือนคิดไปเอง
คิดว่าจินตนาการเด็กคิดไปเอง
ครับผม ครับ
ใช่ป่ะอ่าเดี๋ยวลองเองลองดูประสบการณ์เองเลยนะ
ครับ
อ่าลองดูว่าถ้าเองทำได้ได้เองทำได้ เหมือนเด็กๆพวกนี้เองอยากไปไหน
ก็อยากไปดูจักรวาลเหมือนกัน
อ่าตกลงไปเที่ยวจักรวาลนะรอบนี้นะ อ่าโอเคลองเลยโอ๊กใช่ป่ะ ใช่ป่ะ โอ๊กโอ๊กเห็น ฮะ
ออฟ
ออฟ ออฟเองถามดิเฮ้ยเองถามดิว่าเห็นพุทธเจ้ายัง
เห็นแล้วครับ
ฮะ
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วพุทธเจ้าสว่างเท่าดวงอาทิตย์เทียบกันกี่ดวง
สว่างมากกว่าดวงอาทิตย์
ฮะ
สว่างมากครับ
เห็นพุทธเจ้าชัดไหม
ชัดมากเลย
ชัดมากพุทธเจ้าแต่งตัวยังไง
ใส่ ใส่ ผ้าผ้าเหลือง
ผ้าเหลืองแล้วหน้าตาท่านเป็นยังไงบรรยายมาดิ
หน้าตา
เฮ้ยเองโอออฟออฟเองเอาผ้าออกได้ปะ
เหมือนผู้ชายหู
เฮ้ยเองเองเพื่อนให้เพื่อนเองดึงผ้าออกฮะ อ่าโอเค เองเห็นพระเจ้าเป็นไงบ้าง
เห็น หน้าตาผู้ชายหู
เนี่ย
ยาวๆครับ
หน้าตาดีป่ะ
ดีดีมากครับ
ฮะ
เห็นเห็นลืมตา
ทำไมต้องรีบลืมตาแล้วยังยังไม่เที่ยวเลย ฮะตะกี้เองเห็นเฮ้ยตะกี้เองเห็นหยดน้ำของเขาไหม
เห็นครับ
สว่างแค่ไหน
สว่างกว่าดวงอาทิตย์ประมาณสามสิบดวง
แล้วก็ใหญ่แค่ไหนหยดน้ำอ่ะ
ใหญ่กว่าโลกมาก
ใหญ่กับโลกมากแล้วตะกี้เองขอให้ผู้เจ้ามาผู้เจ้ามาไหม
มาครับ
อ่ามาแล้วเองสึกไม่รู้สึกอัศจรรย์เหรอเห็นผู้เจ้าชัดไหม
ชัดครับ
เอาเนี่ยฝึกต่อป่ะ
อ่า
ฮะ
ครับ
ไม่แล้วรู้สึกว่าผู้เจ้ามีจริงแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วเองตะกี้เองนั่งเองมีความสุขไหม
มีความสุขครับ
อ่ะสุขมากหรือสุขน้อย
สุขมากครับ
แต่แต่ทำไมถึงอยากออกเลย
เออไม่รู้เหมือนกัน
มันเหมือนกับว่ามันไม่มันไม่คุ้นใช่ไหม
ครับผม
มันน่าไม่น่าไม่คุ้นเพราะว่าการเข้าถึงธรรมเป็นของที่ไม่คุ้นใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าตกลงเห็นผู้เจ้าจริงไหม
เห็นครับ
แล้วเหมือนคิดไปเองไหมหรือว่าเห็นจริง
ก็เหมือนเห็นจริงมากกว่าคิดไปเอง
เห็นจริงใช่ไหมไม่ได้คิดไปเองใช่ปะ
ครับผม อ่า
อ่าเดี๋ยวตอนนี้เองลุ้นเพื่อนเองนะ ลุ้นเพื่อนเองว่าเพื่อนเองจะไปเที่ยวจักรวาลได้ไหมไอออฟเห็นผู้เจ้าใหญ่แค่ไหน
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่าน้ำค้างมากครับ
ฮะตกลงใหญ่กว่าโลก หรือเล็กกว่าโลกวะ
มันมันใหญ่กว่าน้ำค้างอะเห็นผมเห็นแต่น้ำค้างน้ำค้างมันใหญ่กว่าโลก
อ่ะ น้ำค้างใหญ่กว่าโลกแล้วผู้เจ้าใหญ่กว่าน้ำค้างผู้เจ้าใหญ่กว่าโลกไหมสรุป
ใหญ่ใหญ่มากครับ
ใหญ่มากเห็นผู้เจ้าชัดไหม
ชัดชัดมากเลย
ไอเอง เองคิดว่าผู้เจ้าศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอออย่าอย่าเพิ่งพูดนะเองเองถามดิว่าเขามีความสุขไหม
ตอบยังไงเลย
เห็นผู้เจ้ามีความสุขไหม
ยิ้มครับเขาเห็นเขายิ้ม
อ่าเนี่ยแล้วเองมีความสุขมากหรือสุขน้อย
ก็ มีมีความสุข แบบเห็นเวลาเห็นเขายิ้มอ่ะ
เนี่ย เนี่ยมีความสุขใช่ไหมตะกี้ตอนที่เองเห็นเองเห็นหยดน้ำเนี่ยเองบอกว่าไงนะ มีความสุขมากหรือน้อยกว่าเล่นเกม
อืมหยดน้ำเหรอ
เอ้ยเองเห็นผู้เจ้าแล้วกันเองเห็นผู้เจ้าเนี่ยเองเองเองมีความสุขมากหรือน้อยกว่าเล่นเกม
หยด เห็นมากครับ
ฮะ
เห็นเห็นมี
มากเลย
มากครับ
แล้วในชีวิตนี้มีอะไรที่มีความสุขมากกว่านี้ไหม หรือว่านี้มีความสุขมากที่สุดแล้ว
มีมีเหรอครับ
มีเรื่องอะไรที่มีความสุขมากกว่าการเห็นพระเจ้า
พ่อแม่ครับ
อ๋อพ่อแม่พ่อแม่ทำอะไร
เห็น อืม
ใช่ไหม เหมือนพ่อแม่มีความสุขกันนะ
ใช่ครับ
แล้วโอเค อ่าไม่เป็นไรแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเองแต่เองก็รู้สึกว่าพระเจ้ามานี่ก็มาถูกทางแล้วใช่ไหมมีความสุขแล้วใช่ไหม ใช่ปะเองเชื่อยังตอนนี้เองเองคิดยังว่าตกลงเองคิดไปเองหรือว่าเองเห็นจริงวะ
เห็นจริงครับ
เห็นจริงตกลงเองไม่ได้คิดไปไม่ได้คิดว่าเป็นจินตนาการแล้วใช่ไหม
ครับ ไม่ครับ
อันนี้คือเห็นจริงเลย
ครับ
ภาพที่เห็นพระเจ้าชัดแจ๋วไหม
ชัดแจ๋วมากครับ
ภาพจากการหลับตากับภาพที่เห็นจากการลืมตาเนี่ยชัดกว่ากัน
แบบหลับตาครับ
เนี่ยพระเจ้าสว่างไหม
สว่าง
เองดูผิวพระเจ้าที่ผิวผิวเป็นไงสีอะไร
สีออกเนื้อเนื้อ
เนี่ย
เนื้อเนื้อเนื้อแบบน้ำตาลหน่อย
น้ำตาลเหมือนไข่ไหมเหมือนเปลือกไข่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนแต่อ่าสีน้ำตาล
เนี่ยสีน้ำตาลใช่ไหมเนียนใช่ไหม
เนียนๆครับ
แล้วแล้วเส้นผมท่านเป็นไง
เส้นผมเหรอ
เส้นผมเป็นแบบไหนวะ
เส้นผมเป็นแบบอ่า เส้นผมท่านเป็นแบบ
ไอ้บอกเฮ้ยบอกมันเงียบหน่อยดิแป๊บนึงแป๊บเดียวเดี๋ยวเพื่อนกำลังได้ประสบการณ์
มัน
ว่าเอง นะ แป๊บเดียวกำลังได้ประสบการณ์ดี ฮะเส้นผมเป็นยังไงสรุปมา
ยาวๆหยิก มัดผมอยู่อะ
อ๋อเป็นมวยผมเหรอ
ครับ
ใช่ปะ มัดเป็นมวยผม
ครับ
แล้วเห็นเองเห็นคิ้วเห็นเองเห็นเองเห็นตาเห็นเองเห็นจมูกไหม
ไม่ครับเขาท่านหลับตา
หลับตาแล้วจมูกท่านสวยไหม
สวยครับ
อ๋อแล้วแล้วแล้วปากเป็นไงบ้างริมฝีปาก
ปากอ่า
เฮ้ย
ปิดยิ้ม
ฮะ สวยไหมอ๋อเองเห็นท่านยิ้มด้วยเหรอ
สวยครับ
เองคิดว่าท่านมีชีวิตไหม
น่าน่าจะ
ฮะ รู้สึกเหมือนท่านมีชีวิตไหม
รู้สึก
เนี่ยเองคิดเองคิดว่าท่านศักดิ์สิทธิ์ไหม
ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เฮ้ย ท่านจะไอ้นี่มันเห็นผู้เจ้าแล้วเองเองคิดว่าผู้เจ้าศักดิ์สิทธิ์ใช่ปะ
ครับ
เดี๋ยวจะให้มันขอพรเองจะขอพรเผื่อไหมเออ
ไม่ครับ
นะ ฮะไม่ ไม่เป็นไรเขากำลังได้เรียนรู้มันไม่ใช่ มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คือเขากำลังมีความสุขอยู่ เชื่อสิอย่าไอตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญที่สุดในชีวิตเลยนะ โอเคเพราะว่ามันเป็นสิ่งดีไง ใช่ไหมออฟ
ครับ
ออฟว่าเอาออฟตอบเพื่อนนี่ว่าตอนนี้รู้สึกเป็นสิ่งดีไหม
สิ่งดีครับ
เออเองเชื่อถ้าเองเคารพเพื่อนเองต้องเคารพความเห็นเพื่อนตอนนี้นะ ใช่ไหมออฟสิ่งดีที่สุดใช่ปะไม่ได้ไม่มันได้ประสบการณ์ที่ไม่เคยมีในชีวิตอ่ะเออใช่ปะเป็นสิ่งดีด้วยใช่ปะ
อ่า
อ่ะออฟออฟจะขอพรว่าไงสามข้อขอมา
ครับ
อย่างแรกเป็นไงบ้างอยากเรียนโง่หรือเรียนฉลาดนะ
อย่างแรกเหรอ อยากให้พ่อแม่มีความสุข
อ๋อข้อแรกอยากให้พ่อแม่มีความสุข
ข้อสอง
เศรษฐกิจดีด้วยใช่ไหมดีปะโอเคอ่ะข้อที่สองขออะไร
ข้อสอง ข้อสองขอแค่นี้แหละ
ไม่ขอข้อที่สองเองขออนาคตเองดีด้วย ใช่ปะเพราะว่ามันต้องอาศัยโชคด้วย
อนาคต ครับ
อนาคตดีร่ำรวยปะ
ไม่พอมีมี
เอาร่ำรวยเลยจะไปขอกล้าๆหน่อยใช่ปะเออเองรวยแล้วเองอยากจนเองก็บริจาคเยอะๆมันก็จนเองแหละนะ
ร่ำรวยครับ
โอเคแล้วข้อสามล่ะ ปลอดภัยดีกว่านะสุขภาพปลอดภัยเดินทางปลอดภัยนะ
ปลอดภัย ครับ
คือไม่ตายก่อนเอออายุยืนเอออายุอายุเหมาะสมแล้วกันนะ โอเคนะ สามข้อแล้ว ใช่ปะเองขอเผื่อนาด้วยอ่ะอีกข้อหนึ่ง เองขอผู้เจ้าเห็นโลกได้ปะ เพราะว่าจะได้เรียนรู้เรื่องการถอดจิตขั้นพื้นฐานหน่อยนะ เห็นโลกยัง
เห็นแล้วครับ
เองขอไปดูขั้วโลกเหนือดิอ่ะไปดูไปเที่ยวขั้วโลกเหนือเองเองไปลองดูพวก ดูเองว่าเองจะไปเห็นหมีขาวได้ไหม เห็นขั้วโลกเหนือยัง
เห็นแล้วครับ
เออขั้วโลกเหนือมีอะไร
เห็นน้ำแข็ง
เฮ้ยพวกเองตั้งใจมันถอดจิตไปขั้วโลกเหนือแล้วเองมาช่วยถามดิจะได้ไม่บอกไม่ไม่ต้องมาพูดว่ามันโกหกอีกอ่ะเองเข้าใจปะเองมาช่วยถามหน่อยว่ามันเห็นอะไรในขั้วโลกเหนืออะ ถามดิ
มีแพนกวินไหม
เฮ้ยเพนกวินมันอยู่ขั้วโลกใต้
น้ำแข็ง
เอาเหรอ
เออ เฮ้ยตั้งใจเองอยู่หัวเราะดิถามค่อยๆถามนี่ไอ้เรื่องถอดจิตถ้าเองดูคนอื่นเองอาจจะว่าโกหกไอ้นี่มันเป็นเพื่อนเองเองคิดว่ามันโกหกไหมล่ะ ฮะมันนิ่งตั้งนานตลอดนิ่งตั้งนานไม่ยิ้มเลยนะ ฮะเฮ้ยพวกเองคิดว่ามันโกหกไหมเองดูเพื่อนเองดิ ลุงยังลุงไม่ใช่เพื่อนเพื่อนของเองลุงยังว่ามันจริงจังเลย ใช่ป่ะพวกเองเนี่ย เออแล้วลองถามดิว่าขั้วโลกเหนือเห็นหมีขาวยัง
เห็นมีขาวยัง
เห็นแต่หิมะหมีไม่เห็น
เห็นหิมะอย่างเดียว
ครับ
ดูไปเรื่อยๆอ่ะมีป่ามีเขาไหมแล้วมีมีฮะ
มีเห็นภูเขาครับ
มีภูเขาเองเรียกเจ้าที่มาดิ
มีครับ
ถามว่าแถวนั้นที่เองเห็นเนี่ยมีเจ้าที่ไหมเดี๋ยวจะให้มันพาไปดูสมบัติหน่อย เนี่ยนี่กำลังจะเรียนรู้เรื่องโลกวิญญาณนะว่า ว่าวิญญาณมันเราสามารถไปหาวิญญาณได้ไหมแล้วเราสามารถคุยกับวิญญาณได้ไหมตกลงเรียกมาได้ไหม ตะโกนเรียกมาเลยใครเป็นเจ้าที่แถวนี้ให้เรียกให้มา ใครเป็นวิญใครเป็นใหญ่แถวนี้ให้มาหาเราหน่อย
ไม่มี ไม่เห็น
ฮะ เองดูไปเรื่อยนะเองเองสแกนไปเรื่อยจนกว่าเองจะเห็นหมีก็เห็นเจ้าที่นะอ่ะ หรือเห็นผู้คนก็ได้นะเองดูไปเรื่อยๆสแกนไปเรื่อยๆเห็นคน
เห็นคนแล้วครับ เป็นชาวบ้านครับ
ชาวบ้านชาวบ้านเขาทำอะไร
แบบ ชาวบ้านเขามา
ไอ้ดูมาเดียวชาวบ้านชาวบ้านคนเอเชียหรือเป็นเป็นฝรั่ง
อยู่ตรง มาตกปลา เป็นฝรั่งครับ
เป็นฝรั่งเองเห็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายอ้วน
กี่คน
ๆ นั่ง สาม คนครับ
สามคนเขามาทำอะไร
มา เหมือนจะมาเจาะรูทำอะไรนี่แหละ
เจาะรูทำเจาะรูหาปลา
ครับ
เห็นชัดป่ะ
ชัดครับ
ชัดใช่ป่ะอ่าสแกนต่อไปอ่ะ ไอ้สามคนนี่เองเห็นชัดแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เองเห็นแต่งมันแต่งตัวไหม
เห็นครับ
โอเคอ่ะเองสแกนต่อไปอยากจะให้ไปไปดูให้เห็นหมีกับเจ้าที่อ่ะ เฮ้ยเองเองตั้งใจหน่อยมันจะจะไปดูสมบัติได้นะว่าสมบัติมีที่ไหนเออ สุดยอดไหมวิชานี้หาสมบัติได้ฮะ
ยอดมากครับ
เออ
ผมจะไป
เพื่อนเองเป็นคนทำฮะ
หาวันพีซ ผมอยากจะไปหาวันพีซ
เองไอ้ไอ้นี่ไปหาแบ็คพิงก็ได้นะ ฮะไอ้อ้วนทำไมรีบออกมาวะ
<chuckles> ไม่ทันแล้ว <chuckles>
ฮะ
มันขัด
ขำอะไรวะไอ้เพื่อนเองไปล้ออะไรมันวะ
มัน
ฮะเอ้า เฮ้ย ไปหาใครนะตะกี้บอก
วันพีซ
มันพีช
มันพีคคืออะไรอ่ะ
ประตู
ประตู
โอ้ยแม่งคือพวกเองอะทำลายสมาธิเพื่อนเองเข้าใจไหมโดยไม่รู้ตัว
ในกระจกอันนี้
ฮะ อ้าวไม่ใช่เองรู้ก็นึกว่าแบ็คพิงถ้าแบ็คพิงก็ไปได้นะ
ไอ้นี่มันขำเลยพี
ฮะ
ขำเลย
ขำมันพีช
วันพีซ
ไอ้ตกลงตกลงไปเที่ยวจริงได้ไหมอ้วน
อืม
ฮะ เองไม่คิดหรือว่าเองกำลังจะไปได้ไปดวงดาวต่างๆเองไม่คิดถึงเหรอ
ไม่คิดครับ
ฮะ ฮะตอนนั้นไม่คิดเลยแล้วตะกี้
ตอนนั้นเห็นแต่ดวงอาทิตย์กับโลก
เออก็ไม่ใช่
แล้วก็น้ำค้างที่
หันมาคุยหันมาคุยอ้วน
ครับ
เอาผ้าออกด้วย เห็นอะไรบ้างวะ
เห็นพระพุทธเจ้า โลก และน้ำค้างน้ำค้างจะสว่าง
เนี่ย
แต่พระพุทธเจ้าเขาสว่างกว่าน้ำค้างครับ
เนี่ย ระหว่างฝ่ายเห็นผู้เจ้าชัดเลย
ครับ
แล้วผู้เจ้าคุยกับเองไหม ยิ้มอย่างเดียวเหรอ
เขายิ้มอย่างเดียว ไม่คุยครับ แบบ
แล้วยิ้มสวยไหม
สวยครับ
เนี่ยยิ้มแล้วเราปิติเลยเหรอ
ครับ
ฮะแล้วหลังจากนั้นเป็นไงขอผู้เจ้าไปเที่ยวปะ
ไม่ครับ
เองแล้วเองเห็นขั้วโลกเหนือยังไงวะ
แบบ อ่า สแกนหาแบบ แบบเหมือนบินได้แล้วหาเอาอะ
เนี่ยพอเองตั้งใจพอลุงบอกให้ไปหาขั้วโลกเหนือนี่ขั้วโลกเหนือภาพขั้วโลกเหนือก็มาเลยเหรอ
ครับ
ฮะ
แบบ จะไปขั้วโลกเหนือแบบ เหมือน เหมือนเราล่องลอยแล้วไป ไปนู่นเลยอะ
ไปรุ่นเลยแล้วเองเห็นอะไรในขั้วโลกเหนือบ้าง
ครับ เห็นน้ำแข็ง ภูเขา แล้วก็เห็นคน
ไอ้พวกนี้เห็นชัดไหม
ชัดครับ
เฮ้ยเหมือนจริงเลยไหมแล้วเองรู้สึกถึงความหนาวไหม
เหมือนครับ หนาวครับ
ฮะ
รู้สึกครับ
เองรู้สึกถึงความหนาวเลยเหรอ
รู้สึกครับ
อ่าแล้วที่เองบอกสแกนให้ลุงนะลุงให้สแกนไปเองสแกนเจออะไรบ้าง
สแกนเจอคนกำลังเจาะ กำลังเจาะหาปลานี่แหละ แล้วก็ น้ำแข็ง เจอ น่าจะมีแค่นี้ครับ
ไง
ครับ
เห็นชัดเลยใช่ปะ
ครับ
นะอัศจรรย์ไหม
ครับ
ตอนแรกที่เองบอกว่าคนเห็นแบบนี้มันจะต้องคิดไปเองอะตกลงเองรู้สึกว่ามันคิดไปเองไหมหรือว่ามันเห็นจริง
เห็นจริงครับ
เห็นจริงใช่ปะเฮ้ย พวกเองเป็นพยานนะตกลงลุงเตรียมกับมันนะ
แม่ครับ
ฮะ
แม่
ลุงไม่ได้เตรียมกับมันใช่ปะ
ครับ
แล้วเองคิดว่าเพื่อนเองเห็นจริงไหม
แม่
จริงครับ
เองเห็นเพื่อนเองนิ่งนิ่งนานไหม
ไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะผมไม่ลบหลู่นะสำหรับผมผมคิดแบบ
ฮะ
มันก็อาจจะเป็นภาพจิตปรุงแต่งขึ้นมาเองแหละ
อ่านี่ตอนแรกมันพูดเหมือนเองเลย มันพูดเหมือนเองเลยว่าเป็นภาพจิตปรุงแต่งแต่เฮ้ยอ้วนพอพอไปเห็นจริงแล้วมันมันใช่จิตปรุงแต่งไหม
ไม่ครับ
ไม่ไม่คนที่มีประสบการณ์ตรงจะไม่บอกว่าจิตปรุงแต่งแต่พวกที่ดูดูดูคนอื่นทำอ่ะจะบอกว่าจิตปรุงแต่ง
แบบ
ลุงพูดถูกไหมเพราะว่าก่อนก่อนก่อนที่ไอ้อ้วนจะนั่งเนี่ยไอ้อ้วนพูดถึงพูดแบบเองเลยไหม เองจำได้ไหมมันพูดว่าไง มันบอกว่าเด็กที่อยู่ในคลิปเนี่ยจิตปรุงแต่งใช่ไหม ถูกไหม ใช่ไหมอ้วนจำที่ตัวเองพูดได้ไหม
ใช่ครับ จำได้ครับ
แล้วพอเองได้ปฏิบัติจริงแล้ว ความคิดนี้เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไม่ใช่จิตปรุงแต่ง
ไม่ใช่ครับ
เหมือนลอยไปเลย
แบบเหมือนลอยไปเลย
เองเจอเองไปขั้วโลกเหนือนี่เองสัมผัสถึงความเย็นไหม
สัมผัสนะครับ
เฮ้ยสัมผัสถึงความเย็นด้วย
แบบ
ออกไป
จริงๆถ้ามีหมีนะถ้าเองไม่พูดให้ตลกก่อนนะมันจะเจอหมีขาวพอเจอหมีขาวมันจะไปขี่คอหมีไปขี่คอหมีแล้วมันจะมันจะได้กลิ่นตัวหมีด้วย เชื่อไหมพวกเองไม่มีทางได้กลิ่นตัวหมีหรอกหมีขาวอ่ะ
ไม่ได้กิน
แต่เองอ่ะจะไปเนี่ยเองจะได้กลิ่นตัวหมีด้วย
ก็ขี่เรือหมีเสร็จก็ไปขึ้นเรือ
ฮะ
แล้วก็ไปขึ้นเรือใช่ไหม
ไม่ใช่คือมันเองอย่าไปนั่นเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงถ้าพูดถ้าลุงให้มันลงไปเรือไททานิกอ่ะมันก็ไปเห็นซากเรือไททานิกเลยนะ ในทะเลอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่เองเข้าใจนะ เออถ้าถอดจิตไปได้มันไปทั้งบนบกในน้ำในน้ำก็ได้เรือ
แล้วเพื่อนผมจะไปนี่ไหมมันจะไปเห็นซากเรือของแมรี่ไหม
ฮะ
นะครับ
เองพูดตลกตลกเนี่ยเวลาเองลงนรกเองก็เองก็ไปตลกต่อเข้าใจไหมเพราะว่าเอ้าจริง
โอ้
อันนี้พวกผมพวกผมจะกลับบ้านแล้วครับ
โอเคนี่นี่ถือไม่นี่ถือนี่ถือว่าเสร็จแล้วแต่นี่กำลังสัมภาษณ์ประสบการณ์หลังจากนั่ง
แม่ผมจะว่าแล้วครับ
ใช่ป่ะ อันนี้มันเป็นเป็นประจำคือว่าเวลาเวลาเวลาถ้ายังไม่ยังไม่ได้มีธรรมะนะเลื่อยเปื่อยนะแต่พอมีอะไรที่เป็นสาระเมื่อไหร่จะต้องเร่งรีบทันทีแต่พอไม่มีอะไรที่
ครับ
ไม่มีอะไรที่เป็นสาระนี่ก็เลื่อยเปื่อยไปทั้งวันทั้งคืนได้ใช่ไหมพวกเองอ่ะรู้ไม่อยากบอกนะชีวิตมันเหมือนชีวิตของเด็กยุคนี้มันไร้สาระมากนะเล่นเกมอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่คนนึงมาเห็นธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องสาระนะ แล้วตกลงรู้สึกดีไหม
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีใช่ไหมตกลงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
ครับ ครับ
เออโอเคแต่เราแล้วเราเอ้ยข้อหนึ่งเราเราถือว่าเราได้เรียนรู้เยอะไหม
เรียนรู้เยอะครับ
เยอะไม่กี่นาทีเรียนรู้เยอะไหม
เยอะครับ เยอะแบบ
เยอะใช่ไหม
เห็น เห็นหมดเลย
ตอนนี้เองเชื่อเรื่องโลกวิญญาณยังเชื่อเรื่องเรื่องพุทธเจ้ายัง
เชื่อแล้วครับ
เชื่อมากขึ้นใช่ไหม
ครับ
โอเคก็ขอเองโชคดีนะตะกี้เองขอพรว่าไงว่าสามข้อ
ครับ ผมขอพรให้พ่อแม่มีความสุข
แต่ปกติเขาไม่ให้พูด
ขอให้ตัวเอง แบบ อยู่ร่ำร่ำรวยอนาคตที่ดี
ยัง โอเคจริงๆอ่ะถ้าเองขอเองน่าจะขออะไรที่สั้นกว่านั้นเองจะได้ไปพิสูจน์อย่างเช่นว่าเองเองขอให้พ่อแม่มีความสุขเนี่ยจริงๆเองคงขอให้พ่อแม่เศรษฐกิจดีเพราะว่ามันจะวัดได้เร็วเร็วกว่าแต่ถ้าเกิดขอให้พ่อแม่มีความสุขพ่อแม่เองมีความสุขแต่เองก็วัดไม่ได้ไม่รู้มาจากอำนาจไหนเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นขออะไรที่มันชัวร์ๆและเองก็ไปคอยสังเกตว่ามันจริงไหม
แบบ ปลอดภัย
มันดีกว่าเข้าใจไหมนี่คือลุงที่ลุงแนะนำนะ
ครับ
โอเคโอเคถือว่าได้ประสบการณ์นะ
กลับบ้านแม่ตามแล้ว
โอเคไปไปไปรู้เรื่องเรียบร้อย